หากพูดถึงพระเครื่อง พุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ปืนยิงไม่ออก หนึ่งในนั้นต้องมีพระเครื่ององค์นี้อยู่ด้วยแน่นอน พระร่วงรางปืน พระร่วงรางปืน หรือพระร่วงหลังรางปืน ได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนื้อชิน เนื้อชินคือโลหะผสม มักมีตะกั่วเป็นหลัก อาจผสมเงิน ปรอท หรือโลหะอื่นๆ ตามสูตรและกรรมวิธีการสร้างของแต่ละอาจารย์ พระร่วงรางปืน เป็นพระเครื่องเนื้อชินสนิมแดงที่หาได้ยาก เนื่องจากจำนวนพระที่พบน้อยมาก และพระที่พบนั้นยังมีพระที่ชำรุดอีกด้วย การเสาะแสวงหาจึงหามาได้ยาก และด้วยประสบการณ์จากการใช้ห้อยคอของผู้ที่มีไว้นั้น ก็จะมีประสบการณ์ทางด้านอยู่ยงคงกระพันและแคล้วคลาดสูง อีกทั้งในด้านความเจริญก้าวหน้าก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน พระร่วงรางปืนมีเอกลักษณ์ที่ด้านหลังเป็นร่องราง จึงเป็นที่มาของชื่อพระว่าพระร่วงรางปืนในเวลาต่อมา พระร่วงรางปืนเป็นพระที่ถูกลักลอบขุดจากบริเวณพระปาง วัดศรีรัตนมหาธาตุอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย แต่เดิมพระปางศรีรัตนมหาธาตุเป็นสถาปัตยกรรมของช่างลพบุรี สร้างขึ้นเป็นพุทธวาสโดยตรง ให้พระภิกษุได้ประกอบศาสนกิจ ได้รับการปฏิสังขรณ์และแก้ไขดัดแปลงหลายครั้งหลายครา ทั้งในสมัยสุโขทัยและอยุธยา ต่อมาได้รับการขุดโดยกรมศิลปากรครั้งแรก เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2497 พระร่วงรางปืนได้ถูกคนร้ายลักลอบขุดในวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2499 เวลาประมาณตี 3 คนร้ายมี 4 คน โดยลักลอบขุดเจาะฐานพระพุทธรูปในพระวิหารด้านทิศตะวันตกขององค์พระปาง และได้งัดเอาศิลาแลงออกไปประมาณ 8 ก้อน จึงได้พบไหโบราณ1ใบ อยู่ในโพรงดินปนทราย ลักษณะคล้ายหม้อถนน หรือกระโถนเคลือบสีขาว สูงประมาณ 16 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 18 นิ้ว ภายในบรรจุพระพุทธรูปสกุลช่างลพบุรี 5 องค์ คือพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทรทรงเทิด เนื้อสำริดสูง 10 นิ้ว 1 องค์ พระพุทธรูปปางนาคปรก เนื้อสำริดหน้าตักกว้าง 3-4 นิ้ว 2 องค์ พระพุทธรูปนั่งในซุ้มเรือนแก้ว หน้าตักกว้าง 3-4 นิ้ว 2 องค์ และท้ายสุดที่สำคัญคือพระร่วงรางปืนประมาณ 240 องค์ ไหโบราณและพระพุทธรูปทั้งหมด ต่อมาได้นำมาขายที่แถวเวิ้งนครเกษม พระร่วงรางปืนที่ได้ในครั้งนี้เป็นพระร่วงรางปืนที่ได้ชำรุดเสียหายประมาณ 50 องค์ ที่เหลืออยู่ก็ชำรุดเล็กน้อย ตามขอบขอบขององค์พระ พระที่สวยสมบูรณ์จริงๆ นับได้คงไม่เกิน 20 องค์ พระร่วงของกรุนี้เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงที่ด้านหลังส่วนใหญ่จะเป็นร่องราง เลยเป็นที่มาของชื่อพระร่วงหลังรางปืน และมีบางองค์ที่เป็นแบบหลังตันแต่พบน้อย และที่ด้านหลังของพระจะเป็นรอยเส้นเสี้ยนหรือลายกาบหมากทุกองค์ ในตอนนั้นพวกที่ลักลอบขุดเจาะได้แบ่งพระร่วงรางปืนกันไปตามส่วน และนำพระร่วงรางปืนออกมาจำหน่าย เมื่อมีข่าวแพร่สะพัดออกไป ก็มีคนจากกรุงเทพเดินทางไปเช่าหากัน